กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าขอประณามการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ จากเหตุการณ์ที่ผู้ก่อการร้ายลอบวางระเบิด บริเวณหน้าแฟลตตำรวจสภ.บันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างไร้มนุษยธรรม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงลอบวางระเบิด แบบแสวงเครื่องประกอบในรถยนต์หรือคาร์บอม บริเวณหน้าแฟลตตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา สร้างความเสียหายต่อสถานที่ทางราชการและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก รวมถึงยังทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตจำนวนหนึ่งราย ทราบชื่อคือนางรอกิเยาะอายุ สี่สิบห้า ปี และมีตำรวจชาวบ้านเด็กสตรี ได้รับบาดเจ็บอีก สิบหก ราย ปัจจุบันผู้ได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบันนังสตา อาทิ พันตำรวจโทประยูรมีอาการแน่นหน้าอก จ่าสิบตรีวีรพงษ์มีอาการผิวหนังไหม้เล็กน้อย กระจกบาดบริเวณลำตัว เด็กชายกิติรัตน์มีอาการแน่นหน้าอก เด็กชายอนาวินกระจกบาดตามลำตัว ทั้งนี้จากการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นความพยายามของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ที่จะสร้างสถานการณ์ความรุนแรงให้เกิดขึ้น ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน อีกทั้งยังมุ่งหวังทำร้ายชีวิตของเจ้าหน้าที่รัฐ เด็กสตรี และประชาชนผู้บริสุทธิ์ จึงขอให้ทุกภาคส่วนร่วมกันประณามการกระทำดังกล่าวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในครั้งนี้ และขอต่อต้านการใช้ความรุนแรง อันเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยม ไร้มนุษยธรรม ผิดต่อกฎหมายและเป็นการละเมิด สิทธิมนุษยชนอย่างยิ่ง ซึ่งนอกจากจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์แล้ว ยังเกิดความเศร้าสลดใจแก่ผู้ที่พบเห็น และต่อสังคมโดยรวม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า จึงขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัว ผู้เสียชีวิต ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น อีกทั้งจะเร่งรีบดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรม เพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายโดยเร็วที่สุด เพื่อลดความเคลือบแคลงสงสัย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข รวมทั้งขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ หากผู้ใดพบเห็นเบาะแส หรือวัตถุต้องสงสัย รวมถึงบุคคลต้องสงสัยที่เข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ สามารถแจ้งได้โดยตรงที่สายด่วน แม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ หรือเบอร์สายด่วน กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า หนึ่งสามสี่หนึ่ง และหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง